ทำสดลง นี่มาใต้กลองให้หมดเลย กลองแล้วยกเลย ตอนนั้น เดี๋ยวไปปรุง ใส่ก็ได้
ล้างไอ้แค่นี้เคี่ยวได้พี่ พอนี่มันไปปาก เสียงมัวเลย ไป
ใส่เลย ใส่หน่อไม้ แกงส้มหน่อไม้ เลย ปิด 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 ไปล้างนั่นแหละ เพราะว่าทำกับข้าวหลายอย่าง ก็ไม่ได้คนปลาข้าว หมดอย่างเดียว แล้วแต่คนน้ำส้มมา จอมันเล่นจังเลย
กินเต้ก็จะน้ำส้ม
เดี๋ยวตามเดี๋ยวน้ำส้มเดี๋ยวให้เครื่องปรุงแล้ว
มันโลโลแบบนี้ใต้เป็นชัดเป็นชัด ฝาไปรวมก็ได้ ไม่ต้องไปยืน
ตัด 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 ตัดไปเลย วางเลย มันซ้ำเปลี่ยน
น้ำมัน น้ำ
นั่นนะ ควัน เอา เออ แน่นอนนะ เล่า เล่า วัก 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 ก็ใจรถวักกินนะ เออ เจอต้มหนาวไหม
ต้มหนาวกี่บาทละแก
ลูกใหญ่ดีนะ น้ำนี่ น้ำหนาว แน่ไหนไม่เอา เกลือไม้พอเตีย
มันเกลือในร้านมันเกลือ มันก็ที่นั่น
สีแดง สีแดงเนี่ย
มาสิ เกลือ เกลือใหญ่ เกลือเม็ดเล็ก
เจ๊ก็เลยมันหอมดี เดี๋ยวใส่น้ำส้มหอม หม้อเติ้ง คนภูเก็ตว่าหม้อเติ้ง คนได้ชอบแบบปลา น่ากินนะ สีสันน่ากิน เราแกกินจัดมาได้มาได้ตักมาเจอได้
ไม่กินจัดไม่ได้ได้ไม่รู้นะมันก็เคยยอม จังเลย
แล้วจะว่าจะ น่าใส่
ตีหมดเลย
อย่างมัดเดียวชิมก้อนใส่ไว้ก้อน
เนาะ
นี่ก่อน โอ้ เนี่ยต้องมาวันนี้ใส่เปรี้ยวดองแบบนี้เค็ม เปรี้ยวตึง
เลยลองชิมบนนะ
อันนี้เปรี้ยวก่อนเลยก่อน
บนเล่เวียนหัวเลย
ชิมก้อนเปรี้ยวไหม
ว่างต้องเลยเวียนเด้
อ่ะมาไกลเล็กเลย
ตัวไอ้มันก็ถึงมองตัวไหน
ไอ้ร้อยจังออกไอ้มันจิ้มเลย ได้เลยเปรี้ยวบอกว่านี่ว่าได้มากจิ้มเลย
เอาไปผ้าดำไปก่อน
เดี๋ยวได้เอาโน่ไป เดี๋ยวได้เอาโน่ไปใส่โน่มาตรงบีบแล้ว เติมเลยมากๆเติมเลยได้ไหมเกลือ
มันได้แล้วเปรี้ยวแล้ว ปรุงได้ไม่รู้อะไร
เอาก้อยกี้แม่มเลย
เอาวุ้นจิ้มเลย
ใส่เกลือเลยไหมเราเละเลย
เปรี้ยวอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
ใส่เกลือให้ก่อนนะ พอแล้วอย่าเค็มเลยแล้วไปกินนะใส่น้ำปลานะพอแล้วเออเดี๋ยว
ไม่โป้เลย ใส่วุ้น
น้ำนาวไม่ต้องบีบเอาไปใส่ยำเปรี้ยว
อ๋อไม่ต้องบีบ
เดี๋ยว
เออได้แล้วยุบได้